วันนี้เราอยู่กับเพื่อนเรานะคะ นี้เราอยู่กับเพื่อนเรานะคะ
<laughs>
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสัตว์ทั้งหมดที่เรามีนะคะ อันดับแรก เป็ดบ้านนะคะ มีแค่ตัวเดียวนะคะ เราเล่นค่ะมีหลายตัวอยู่ที่เกียรติไทโลค่ะ นี่มีผีผึ้งนะคะ อันนี้มีนกเอี้ยงนะคะ ขอหน่อย
เอา ตอนนั้นก็บอกไม่เอาโอ
มา
เค อืม
อุเย
หอยทาก
อันนี้คือหอยทากขายได้เป็นล้านอ่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมสวนเพื่อนเรากันนะคะ
ดอก อย่าพึ่ง
เองมันสามารถขายสัตว์ตรงนี้ได้เหรอ
ต้องขายดูดิ อย่าขายเอ็นนกฮูกไก่นะแพง
ไม่จะ ถามราคา
โอเค
เฮ้ยทำไมขายได้น้อยกว่าหอยทากอ่ะ
ไม่เล่ามันเป็นของแจกฟรีโอเคไปทัวร์สวนกันค่ะ
มาค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดโกโก้นะคะ 5-6 ต้นเลยนะคะ
ต้นโกโก้
แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
มีมะม่วงมั้งเนี่ย
อุ้ย ขอเติมสต๊อก
อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ปีปีตอปี
อีเวนต์เหรอ
อีเวนต์ปีปีตอปี
มันมีอะไรฟรีๆดีไหมเนี่ย
ไม่ ใช่อีเวนต์มาถึง
อีเวนต์ปกติว่างั้น
ถ่ายกันค่ะ
เอ้ยไม่ยอมกันเลย
รวมเลยเนี่ยยืนตรงก่อน
ขึ้นเดินนะคะ
ทั้ง อย่าเดินดิ
ยืนตรงครับ
เฮ้ย ขยับลง โอเคเสร็จแล้วขยับได้ มีอะไรขายบ้างครับโอ้ซื้อนี้ก่อน
คือเรายังชม
สิ่งที่ทำ
เอ้ยสวนเพื่อนยังไม่เสร็จเลยเราไปซื้อของกันแล้ว
ไม่ขาย no
ก็จะเป็นเมล็ดโกโก้แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่แล้วต้นอะไรไม่รู้เป็นต้นไผ่ อันนี้แครอทปลูกทำไมหรอก
เฮ้ยคอมเตอร์ ขาย
อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะต้นน่าเกลียดมาก
ไข่ เหลือง เอ็งไข่เหลืองขาย
จริงดิ อย่าพูดซื้อ
ซื้อแล้ว
อุ้ย
ได้จ้ะ
ไปละ
เป็นยังไง มันก็ยังเหลืออยู่ไปดูดิ
ก็ต้นบ้าบอนะคะ อันนี้ต้นบ้าบออะไรไม่รู้ แต่รกมาก
ก็ไปดูดิ โอ้อยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
อ๋อ
เราไม่สามารถอัดนานได้เพราะว่า อะไรไม่รู้
เดี๋ยวดิ เอา แล้วอยู่ไหนอีก
อยู่บ้าน
โอ้ยหาไม่เจอ
อยู่บ้านตัวเอง
โอเค ติ๊กปิ๊กตับปี
กดผิด
ได้ละ
ผมอยู่บ้านตัวเอง
นี่ก็หา
อันนี้ก็มาซื้อไก่ ไหนบอกว่าไข่เหลือง อ๋อ ไข่เหลืองอันนี้เหรอ
ใช่
ไข่เหลืองถูก
ใช่
ขอให้ได้ปลาดาวเถิด
ป้าดาว มึงจะเอาไปทำไม
อุ้ยตกใจ แล้วก็จะมา เอา
เราอย่าไป
อะไร ต่างๆนานานี้
ไหนอันนี้แรกสุดในนี้ก็คือปลาหมึก ไม่ขาย
เงียบๆสิ แต่ได้แมงปอทองแต่ได้แค่หนอน
อืม
อุ้ยเผลอเก็บต้นไผ่อะ ว้าย โดนขโมย
ขโมยอะไรอีก
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
กูมึงขโมยกูมึงข